คนกรุงฟังให้ดีๆนะครับเพราะว่ากทมจะเปิดโอกาสให้กลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบางประชาชนที่เป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถออกจากบ้านไปฉีดวัคซีนได้ให้ไปลงทะเบียนครับแล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไปฉีดวัคซีนให้ท่านถึงที่บ้านเลยครับ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครเปิดให้ผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุที่อยู่แต่ในบ้านไม่ได้ออกไปไหนหรือว่าเดินทางลำบากสามารถไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนป้องกันโควิดได้นะครับแล้วจะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไปฉีดให้ท่านถึงที่บ้าน สำหรับการลงทะเบียนลูกๆหลานๆก็สามารถลงทะเบียนให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณตาคุณยายได้นะครับตามหน้าจอที่ขึ้นอยู่นี้เดี๋ยวค้างไว้สักครู่นะครับให้คุณผู้ชมถ่ายรูปไปได้สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้แหละครับ ปรากฏอยู่บนหน้าจอแบบนี้ไปลงทะเบียนกันและเดี๋ยวจะมีทีมสาธารณสุขไปฉีดให้ใครที่บ้านท่านมีผู้สูงอายุมีผู้ป่วยติดเตียงอยู่เดินทางลำบากรีบสแกนเลยนะครับ ทางพลพลตำรวจเอกอัศวินเนี่ยบอกว่าการที่ผู้ป่วยติดเตียงได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดจะช่วยลดความรุนแรงหากติดเชื้อได้ พร้อมกันนี้กทมมีทีม ซี ซี อาร์ ที นะครับไปฉีดวัคซีนเชิงรุกในชุมชนและในพื้นที่ที่มีการระบาดสูงอย่างต่อเนื่องด้วย หากพบผู้ป่วยติดเตียงก็จะฉีดวัคซีนให้ทันที ก็ขอให้รีบไปลงทะเบียนนะครับเนื่องจากผู้ป่วยติดเตียงถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายและถ้าติดแล้วจะมีอาการรุนแรงมีอัตราการเสียชีวิตสูงครับ